Estee Lauder Double Wear Nude Cushion Stick
ใช้ง่ายสไตล์ cushion stick
ปรับผิวให้เนียนเป๊ะในหนึ่งนาที
สวัสดีค่ะ กลับมาอีกครั้งกับรายการ Review Rock You
มาพบกับไอเทมเลิศๆที่เราสามคนหยิบมารีวิว ให้เข้ากับสามสีผิวที่ต่างกัน
กับ cushion stick ตัวใหม่จาก estee lauder ที่เรากล้าท้าให้ลอง
รองพื้นสูตรน้ำเนื้อบางเบามาในรูปแบบแท่ง ใช้งานง่ายพกไปไหนก็สะดวก เนื้อ cushion ช่วยเติมความชุ่มชื้น และปรับผิวจากริ้วรอย และสีผิวที่ไม่สม่ำเสมอให้ดูเนียนกิ้ง หัวฟองน้ำถอดทำความสะอาดได้มีหลากหลายเฉดสีให้เลือก cushion stick ใช้งานง่ายใน สาม ขั้นตอน เพียงแค่หมุนให้เนื้อรองพื้นออกมาและแตะอย่างเบามือให้ทั่วใบหน้า และวนเนื้อครีมให้เป็นวงกลม ปัดลากเบาๆเพื่อเกลี่ยให้ทั่ว แค่นี้ก็จะช่วยให้ผิวดูสวย perfect แล้วค่ะ
สาวผิวขาวอมชมพูแบบจอย เลือกใช้ cushion stick สี sand เข้ากับสีผิวได้ดี แถมไม่รู้สึกหนักหน้าเลยค่ะ
ฝ้ายเป็นสาวผิวขาวเหลือง ใช้ cushion stick สี Warm Vanilla ช่วยปรับผิวให้ดูมีออร่ายิ่งขึ้นค่ะ
หนูนาผิวสีน้ำผึ้ง cushion สีอ่อนบอกเลยว่าหมดสิทธิ์ค่ะ แต่พอได้ลอง cushion stick สีทองนี่แล้วก็พอไหวนะคะ แต่อาจจะต้องสีเข้มกว่านี้อีกนิด หรือใช้ bronzer ช่วยก็ได้ค่ะ
Tips Rock Rock เลือกใช้ cushion stick สองเฉดสี ช่วย contour ใบหน้าให้ดูมีมิติ เริ่มจาก cushion สีอ่อน ลงบริเวณหน้าผาก โหนกแก้ม สันจมูกและปลายคาง ส่วน cushion สีที่เข้มกว่า ให้ลงบริเวณกรอบหน้าให้ทั่ว แค่นี้เราก็จะได้โครงหน้าที่ชัด โดยไม่ต้องลง bronzer ทับอีกแล้วค่ะ สรุปเลยแล้วกันนะคะสำหรับ Double Wear Nude Cushion Stick บอกเลยว่า ร็อกเลย
ติดตามกันต่อในคลิปหน้าจะมีอะไรล็อกๆมารีวิวกันอีก
สำหรับวันนี้เราสามคนต้องลากันไปก่อนค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย